สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาดูราคาทองคำกับกี้นะคะ วันนี้วันที่ 5 ตุลาคมนะคะทุกคน ช่วงนี้ก็มาวันเว้นวันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าภารกิจรัดตัวมากจริงๆ แต่ราคาทองคำของเรานั้นยังลงเก่งอยู่นะคะ แล้วก็เป้าหมายยังมีไว้พุ่งชนเหมือนเดิมอยู่นะคะ ก็ไม่ได้หนีห่างไปจากตัว อะไรนะ ที่เราบอกไปตั้งแต่เมื่อต้นสัปดาห์นะครับ ยังอยู่ในทางแบบว่าทางไปของเขาอยู่นั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้มาดูต่อนะคะ หลังจากที่ลงเก่งเป็นน้ำตกไนแองการาแล้วนะคะล่าสุดนะคะ ถ้าดูที่มุมมอง Time Frame Daily เองนะคะ วันนี้เซตกรอบล่างนะ อยู่ที่ 1815.16 นะคะ ดูมาสร้างแบบแนว support กันแล้วเป็น support ระดับ daily แล้วดูเหมือนจะไม่ไปต่อนะ แต่ว่าอย่าลืมว่าอีกแก๊กหนึ่งนะคะ ที่มันอยู่ใกล้ๆกันก่อนหน้านี้เนี่ย ยังรอไปทดสอบอยู่นะ ถ้าแรงซื้อไม่ฟื้นนะคะโอเค เพราะฉะนั้นเป้าถัดไปจริงๆก็อยู่แถว 1805 นะคะ แล้วก็วันนี้ก็ indicator วัดสุดระยะสวิงรายวันที่บริเวณราคา 1801 หรือว่าแถว 1,800 แล้วกันนะ ประมาณนั้นนะคะ เป้าหมายมีไว้พุ่งชนอยู่นะคะ ทุกคนถ้าแรงซื้อไม่ฟื้น แล้วถามว่าช่วงนี้ทำไมมันลงแบบไม่ขึ้นเลยนะคะ เพราะว่าดอลลาร์ยังคงแข็งค่าต่อเนื่องนะคะ ทุกคน แล้วก็ตัวของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐนะคะ หลายๆอายุหลายๆปีเลยทำ new high ใหม่เลยนะ เพราะฉะนั้นมันก็ยังทำให้ดอลลาร์แข็งค่าได้แบบ โอ้โห เยอะมากเลยทีเดียว แล้วถามว่าทำไม อัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐมัน ปรับตัวขึ้นสูงแล้วก็แข็งค่าขนาดนี้นะคะ ก็ปัจจัยหลักมาจากเรื่องของการโฮดอกเบี้ยไว้ที่สูงของเฟดนั่นแหละนะคะ ก็ทำให้นักลงทุนทั่วโลกกังวลนะครับ เทขายบอลอะประมาณนั้นบอลขายไม่ออกอะก็อัตราผลตอบแทนพันธบัตรก็สูงขึ้นนั่นเองประมาณนั้นนะครับ โอเค อ่ะ มาดูทองคำต่อ เห็นแล้วนะ เป้าหมายถัดไปตอนนี้ติดรั้วนี้อยู่นะ 1815 ตอนนี้เซตเป็นกรอบล่างที่แข็งแรงนะคะ ส่วนด้านบนนะครับไกลมากเลยทีเดียว แต่ว่าระหว่างทางมันก็มีด่านของมันอยู่นะครับ แต่ว่าที่มันหลุดลงมาไกลๆเลยเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นกรอบใหญ่ของเขานะคะ เป็น support weekly ที่หลุดมาแล้วที่ 1884 นั่นเองนะครับ ไหลลงมานะน่าจะหมื่นกว่าจุดปะ7,000 กว่า แต่ว่าตั้งแต่ก่อนหน้านั้นนะมันไหลลงมาจากตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็หมื่นกว่าจุดแล้วนะจ๊ะ โอเค มาดู time frame ย่อยกว่านี้หน่อยว่า ไปให้สุดจริงหรือเปล่าพี่นะครับ วันนี้นะคะ 4 ชั่วโมงเซตกรอบอยู่ระหว่าง 1830 กับ 1815 นะคะ ก็วิ่งติดอยู่ในกรอบนี้นะคะ เริ่มสร้างเป็น channel แบบเริ่มชะลอตัวนะครับ ราคามีการพักตัวนั่นเองนะคะ แล้วก็มีการแบบเข้าซื้อเป็นระยะ แล้วก็เทขายกลับลงมาใหม่ประมาณนี้นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นโดยจริงๆแล้วมุมมอง 4 ชั่วโมงเองแรงขายยังเหลือเยอะอยู่ แล้วก็อีกเกือบชั่วโมงกว่าจบแท่งนะก็มีโอกาส test ซ้ำที่ 1815 ได้นะครับทุกคน เพราะฉะนั้นติดตามดูต่อ test ซ้ำ1815 แล้วหลุดไหมด้วยนะครับ ถ้าหลุดก็ไปให้สุดเถอะพี่นะครับ เป้าหมายที่รออยู่ข้างล่างนะคะ โอเค เช็คทีละระดับของข้างล่างนะ แต่ทีนี้มาดูจุดวัดใจแบบว่าราคาตอนนี้นะครับใน มุมมองของ Time Frame ย่อยติดอยู่ใน channel นี้นะคะ ก็คือ channel ของ ระดับ Time Frame 4 ชั่วโมงนะคะ 1830 กับ 1816 ก็วิ่งตบขึ้นตบลงอยู่บริเวณนี้นะคะ แล้วก็กรอบสูงกว่าเดิมนะคะตั้งแต่เมื่อวานคือ 1833 นะ ติดอยู่ในกรอบนี้เลยนะทุกคนนะ Time Frame M15 ก็บีบขึ้นบีบลงระหว่าง EMA 50 กับ LMA 200 นะครับ เพราะฉะนั้นตัวตัดสินของเขาอยู่ตรงไหน ตัวตัดสินของเขาวันนี้ไปดู Time Frame M30 เลยทีเดียวนะครับ M30 ล่าสุดนะคะ ขึ้นไป test LMA 200 แล้วกดลงมาใหม่นั่นเองนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ลุ้นนะครับ test ซ้ำ1815 แล้วลงต่อหรือเปล่า ลงต่อก็เช็คที่ระดับของ support ที่พูดไป แต่ว่าถ้าลงไปติดบริเวณนี้แล้วเด้งขึ้นมาใหม่นะ เช็คทีละระดับของ resistance นะ resistance ใกล้สุดตอนนี้คือตรงนี้นะ 1829 ถึง 1830 นะคะ ขยับขึ้นมาอีกคือ 1833 นะครับ ที่เป็นกรอบ 4 ชั่วโมงเมื่อวาน และขึ้นไปอีกคือสุดระยะสวิงรายวันของวันนี้นะครับที่ 1844 แล้วก็เลเวลถัดไปของ resistance สำคัญประมาณแถว 1848 โอเค ก็ลงแรงนะทุกคนแบบว่ายังไม่มีแรงซื้อเข้ามาเลย หรือว่าแบบด้วย ความกดดันจากภาวะของตลาดหุ้นด้วยนะครับ ที่แบบว่าดูท่าว่าจะเทด้วยอะไรอย่างนี้ก็จะส่งผลให้ดอลลาร์นั้นแข็งค่าอยู่นั่นเองนะครับทุกคน แต่ก็จังหวะ เหมือนกับว่า พอมันเทแรงๆก็ระมัดระวังช่วงแบบ ปิดขายทำกำไรอยู่เหมือนกันนะ โอเคเนาะสำหรับราคาทองคำ แล้วเย็นนี้นะครับอย่าลืมเช็คตัวของ ข่าวในตารางด้วยนะคะ ช่วงทุ่มครึ่งน่าจะเป็น unemployment claim นะครับ อันนี้ก็อาจจะมีผลรุนแรงต่อสกุลเงินดอลลาร์อยู่ แล้วก็ พรุ่งนี้ก็มาลุ้นกันต่อสำหรับตัวเลขของ non farm payroll นั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย